ใน การดูว่าเด็กๆเนี่ยพูดช้าพัฒนาการช้าไหมเนี่ยเราจะดูว่า คำที่น้องเอามาใช้อ่ะเป็นคำที่ใช้สื่อสารได้จริงหรือเปล่านะคะ พูดพูดได้ตรงกับความหมายและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็ไก่ขอไข่ขอขวดขอควายเป็นการท่องนะคะหรือเด็กบางคนสามารถร้องเพลงได้เป็นเพลงเลยนะหรือบางคนโอ้โห เอ บี ซี อะไรได้หมดเลยการท่องตัวเลขได้หมดเลยแต่เวลาที่เอามาคุยเวลาที่เอามาสื่อสารทำไม่ได้แบบเนี้ย เราเลยไม่นับคำเหล่านี้นะคะแต่เราจะนับคำที่เด็กนำมาใช้ได้จริงๆนะคะเช่นแม่หิวมัมมัมป๊าป๊ามาไปไปบายบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งต้องตรงกับเหตุการณ์จริงด้วยนะคะเจ็บ โอ๊ยกลัวอะไรเหล่านี้นะคะอืมไม่เอาไม่เอานะคะอันนี้คือคำจริงเหตุการณ์จริงนะคะเอาไปใช้ได้จริงเรานับคำเหล่านี้ คราวนี้ถ้าจะนับคำให้ จริงๆแล้วในช่วง ไม่เกินสองขวบเนี่ยให้คำที่นำมาใช้ได้จริงๆประมาณห้าคำแล้วก็มีภาษาที่สื่อสารด้วยท่าทางแบบนี้ได้ก็ถือว่าผ่านโอเคอยู่ในเกณฑ์นะคะยอมรับได้แล้วก็มีการเล่นโต้ตอบกลับไปกลับมาได้ดีนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่มตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.